ก็ได้น้องๆท่านนายกอ็ให้แล้วไม่ได้หักไปไหนให้เขาไปเลยเป็นหุ้นการศึกษานี่ระหว่างทางหน้าทีมงานโสมัยสูบกับโจสิง,งรง้อยวันสามารถรพิเศษขอบคุณพี่น้องชาวตำบลบ,บุรีทุกท่านนี่นะครับโอ้ไปไหนละพี่ทอดโอ้คอยค่อยๆเอามืเอเชือกผูกเชือกเออผูกเชือกเดี๋ยวออกมันก็เดินอันนี้ก็ ใจเย็นใจเย็นๆใจเย็นๆสใจเย็นๆก่อนเออไปไหนล่ะโอ้ไปหาธนายกบกไปใกล้ๆโจชิงเล่เปิดนายกเปียกหน่อยแล้วท่านสอนจอรับอ้อยครับนี่รับท่านสุดยอดนะเดี๋อาดนสิงโตระดับประเทศโลกหลวงพ่อโคตรครับแล้วช็ด้านล่างไป่ไ้ต้องูด้านบนกันดี ดับเวลาครึ่ชงชาวบกกวาคนเดียวนี่นะครับรรแ,แ,แล้วก็กระดักรทะเลลากควาคตยามขูงบราการเอ็นซิโต้บายแบบนีขอคาราการสแสดงนี้เขบาบอกว่าบรราพี่น้องท่านอาจจะเบืยอเอ็นิโตมาบ้างไปแต่ท่ารู้ประวัติของบายแบบดีก็มีส5 0พบ ทำการแสดงในงน้ำเงือกขบไม้ขบตุ้มสูงผ่านหน้าพระมาขอพระบาทเด็จพระจุ๋วและรถตโโัดชนรถธประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันนี้รถนั่งปเป็นถึงองค์จากพระมาของประเทศญี่ปุ่นทำการแสดงถึงโตนี่น,นะครับพ่อพรมไม้สูงรับหน้าที่ทำการแสดงในตำนานของชาตเพื่อสิงโตก็ขอบคุณนายก นะไม่มีหักนะนคนโค้ได้ไม่ไม่หักเท็จใครจะเป็นมีการศลกษาชีวิตทา,า,า,าน้ด้การแสดงนิทานมาแบบนี้ผมแต่ขนาดนี้ติดักไม่เล่นในขนาดนี้มีลูกผมก็ไม่ให้เล่น ไปเรียกติดต่อพี่ลอ้งได้หรือท่านนายกยก็ได้เราไปลองหูทั้งงานหนึ่งแต่ไม่มีประกันชีวิตนะผมบอกนี่ก่อนถ้าตัวสองร้อยห้าสิบ ภานะพวสวยางามขอดการเพื่อสิ่งตัมีโด่ดังที่สุดการทะเลาะราคาตั้งมีความตายย้อนกลับไปได้อันที่เขาบอกสิโต้คนไฟ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวต่างชาติเข้ามาเยอะเราต้องอย่าลืมล่าเข้าครับเราคนไทยด้วยกันครับมีพ่อ,อพเดีย,ย,เยวกันครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาราชอาดายกเปี้ยวบอกวันนี้จัดเต็มนี่ครับได้ท่านสจรับอ้อยการการแสดงเพื่อถวายองค์พ่อพระธันวามหาราชองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการของรถเชิดยิบ หนึ่งเดียวในโลกเขาบอกว่าการชนะแบบนีถึงต้อนรับไทยให้การยอมรับครอบครัวไม่สูญจากรายการการะดี่มือหนุ่งนีสองเองครับออกรายการไทยนู้นพร้อมผมทุอคนต้อง ไปกันดำใจสักกอปดดังครับมายังไม่บอดนะครับี่้อ้โหเป็นการไปที Overwatch. ่เรเดี๋ยวถ้าจะเห็นับเมื่อปี2506ทีมกลาวไว้เมื um ่ี้ิงอ้าไป ท่านสจอยุพยาวสตอเอ้ยเฮงเฮงลอยลอยและพี่น้องกับทัชมาริย์เฮงลอยใครกระบวขอยน้อยเหลือฉลอง5วันวารมหาราชองค์พระบาทเกษรพละก้าวอยู่หัววาเป็นสิริมงคลของพี่น้องปวรชนชาวาไทยกับตำนานการเชิดสิงโตของลูกหลวงพ่อปนปุ 好啊，又又又看看啊。啊啊啊 ไปอโหเป็นลูกค้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเอวเบยอปอยไปแล้วอโหเอาเอาบออีกบออีกแล้วสียงครัวหาคโอ้โหเพื่อไทยองรายอ์พลบเ็จพระยาชเหลือเข่าเหืกระบอกพวกเราจะโดนทนายกเปี้ยว